อันนั้น
อย่าหดหัวแล้วหดไหลแล้ว
ว้า ว ให้
เอาละ
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งเออสุขหลานเลย
อ่าเราก็อยู่ ปูแล้วก็เฮ็ด
อันนี้น้ำบ่
แม่นแม่นนะอ่ะนี่แหละ
สงน้ำปลา
ไปซุ่มให้เย็น
ชุ่มไปเย็นเด้อฝนก็บ่ตก
ครับผมปอบจองเดียครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผมเนาะปูนะครับส่งน้ำปลานะครับน่าตีเรียกอะ
โอ้ยสุดยอดปูนี่เราบ่ปากเด้อ
สุดยอดมีความสุข
เรียบร้อย
เดี๋ยวพวกไปอ่ารดน้ำดำหัวให้ปู่ด้วย
เอามาครับเก้าอี้มาครับผม
เอ้ย
นะให้พรลูกหลานนำเด้อไม่ใช่อีก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกไปเนี่ยล่ะเบิ่งเจ้าดูแลเจ้าเนี่ยเสื้อรถนะ เราเรามีกันอยู่แค่นี้ไง
อ่า
เอานั่งนั่งนั่ง
อ้าวครับนั่ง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 เอ้
เฮ้ยลูก
ยมามามา
มันก็เปียกอยู่
เราไปเบิ่งรถแห่มาเมื่อกี้ค่ะ พี่น้องเอ้ยปู
บ่ได้ไปว่าแต่เขาสิแห่ออกมาเขา
เจ้าเห็นรถแห่คันนั้นแล่นไปแมันบ่คันสีชมพูแมันบ่
เขาบ่ได้ เขาบ่ได้ เขาแห่ในวัด เขาเต้นในวัด
อืม
มาเนี่ยติ๊ก
อืมแล้วก็ขอพรเจ้าเจ้าก็
เขาฟ้อนจ้ะ
เว้าให้ข่อยแบบ
ให้โชค
ให้ข่อยร่ำให้ข่อยรวยให้ข่อยซุ่มให้ข่อยเย็น
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งจ้ะเด้อ
อืม นี่ขอพรให้
ให้มีเงินมีทองหลายๆให้ได้โอ้ยรวยจนว่า
เจ้า อืม
อืมรวยดีมีเงินรวยสะดวกสบายบ่บ่บ่เจ็บบ่
อืม เจ้าก็คือการให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งเด้อ
บ่เจ็บบ่ไข้บ่ไอบ่
ให้ลูกหลาน
อืม
อยู่ซุ่มเย็นกับลูกหลานจังซี่ไปเด้อ
เออที่ใดก็สิซุ่มตัว
อ่า เอาบังมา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 
พ้นน้ำอยู่มันก็สิซุ่มตัว
นั่งก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อิหยัง
ครบทุกคน
บังมาหด
ครบทุกคน
มาหดให้พระเอกนะ
ครบทุกคนครับ
มาหดแล้วนะ
อืมมันก็สิซุ่มตัวพ้นน้ำใส่
อ่ะ จุ่มจุ่ม
อ่ะ
อ่ะ
ลูกจะน้อยเมื่อบ่
ยังไปวัด
มาช้านะครับปู่
ไปวัดคือว่า
มาช้าแต่ก็ยังมาในโดนหรือยัง
อ่า
นี่ค่ะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวอยู่มอมอแม่แม่ก็ผูกคอยนี่ละ
เออ
ขอให้พ่อใหญ่ด้วยความแข็งแรงนะครับอยู่กับน้องๆลูกหลานไปนานๆ
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งให้เออ มีโชคมีลาภมีหยังเอ
ครับผ้ ม
ยอยู่เย็นเป็นสุขสบายดี
น่ะ
อ่าครับผมน้ำลำดู
อ้าวรดน้ำขอพรก็ต้อง
อ่า
อันนั้นตี
ครับ
ฮะ
รดน้ำขอพรให้พ่อใหญ่แล้วก็ต้องมี
จกให้เราบ่
เออ
อ๋อ
หัวขนาด
ต้องมีติดไม้ติดมือให้พ่อใหญ่นำแล้วเนาะขอพรผู้เฒ่า
เออ ได้ได้ได้
เออ เป็นขวัญถุง
ได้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 บ่ยากคอยดูแลเราตลอดละ
เอ
นั่น
ให้โชคให้หมานไปหยังหยังหยังก็ให้ได้
สงกรานต์กับรดน้ำดำบัวนะครับ
หยังก็ เออ
เสียงรถแห่ดังแล้วเดะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสะดวกสบายบ่เจ็บได้คุ้มไข่จะมี
นั่น
อันนี้จะกำลังแข็งแรงมังซ่า
เอ้ยมีกำลังแข็งแรงเด้อ
อืม
อืม
มาจัดให้เราจัดให้เรานั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวก่อนครับ
โอ้ย
รับทรัพย์รับทรัพย์
ผมไฮไลท์พิเศษนะเนี่ย
รับทรัพย์ก่อน
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
อืม
ก็แห้ง
กูสิลุกไปใส่ก็บ่ได้
ให้พรลูกหลานหลาย
แล้วว่า
ข้อแข็งมาสบาย
กูสิลุกไปใส่ก็บ่ได้เด็กน้อยพวกนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยก็มีเจ้านั่นล่ะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในนี่พวกข่อยสิมีไผพ่อแม่ก็บ่ยังแล้ว
วาย
ขอพรผู้เฒ่าเขาก็ต้องให้ผู้เฒ่ามีกำลังใจ
อืม
มีเงินขวัญถุงติดมือ
จัดไปเลย บ่าวโทน
ให้ไปหนึ่งร้อยก็ให้ขึ้นมาหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้าน
ถือ ให้ถือรางวัลที่หนึ่งเลย
บ่าวบังเว้าเป็นแรงเว้ย
อืม
อืมฮึ
มันมันคือคิดคำเว้าได้วะ
นะ
ให้ถือรางวัลที่หนึ่งก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิให้เจ้าอยู่ ข้อยถือกล้องอยู่
เอาอีหลีตัว
นะ
แม่นก็มาล่ะได้ได้ไปหายมาได้ได้ขึ้นหลายกว่าเก่าพุ่นแหละ
แมน
เอามา
คำอวยพรผู้รักผู้ใหญ่
อืม
เห็นบ่นั่น
ให้ให้เจ้าเด้อ
อืม
ปล่อยให้เจ้าดูแลเจ้าตลอดแล้วเจ้าบ่ต้องห่วงดอก
อืม เออก็ให้สู้ไฟหมาให้ร่ำให้รวยคือกันนั่นละได้มาร้อยหนึ่งก็คือไปโอ้ยถือไปถือรางวัลหลายๆ
เอ อ ลุงเดียให้มาอีกเราสิอวยพ่อยาวกว่านี้ หัวขนาด
ลุงเดียอยู่ไสลุงเดียอยู่ในกับอยู่น้ำปะนาง
เออ
อยู่นะปะนะเดี๋ยวก่อนแรกเงินก่อนขอยจะเอาให้เจ้า
ลุงเดียกับอยู่น้ำปะนางคือเก่า
เออ ลุงเดียว
บ่ยาก ก็ดูแลเจ้าตลอด
อย่างเนาะ
เอาให้มือได้ก็ได้อืมเดี๋ยวซุมื้อนี้อัน
มื้อเช้า
มีเลื่อยเนาะหมานเลื่อยเนาะยามมื้อเช้ายามเที่ยงยามบ่ายได้รับเลื่อยเด้นี่แหละขวัญใจ FC นะ
มันหมานให้มันหมาน
ครับผม
อืมโชคให้หมาน
ยิ้มแน่ยิ้มแน่ เรายิ้ม
น่ารักจริงเลย
อวยพรอวยพรให้ FC แน่
อวยพร FC หน่อยครับผม
อวยพรให้ FC แหน่
อือ
ให้ FC พากันเป็นจั่งใด
อวยพร FC หน่อย
FC แบบใด
ให้พวกเพิ่นพากันร่ำรวย
โอ้ให้ร่ำให้รวย อยู่ดีมีแฮง
เบิ่งกล้องนี่เบิ่งกล้อง
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
FC เอ้ย
โอ้ครับพ่อใหญ่อวยพรให้นะครับผม FC ทุก
FC เอ้ยว่าซั่น
ให้โชคให้มานเด้อ FC
ท่านนะครับผมนะโชคให้หมาในร่ำไม่รวย
ให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทองหลายกว่าเก่า
น่า
อ๋อครับผม
ดีใจบ่อันหลานสาวดังอุ๋งอิ๋ง
โอ้ยก็ดีเบิดเท่านั้นล่ะเนาะ
น่ะเห็นบ่ปู่เราเว้า
ดีใจแฮง
อืม
ภูมิใจมากสิมานั่งส่งอันหลานไปเฮ็ดงานประจำเลยเนาะให้กำลังใจเนาะอืมนี่แหละปู่ค่ะ เราบ่ค่อยปาก แต่เพิ่นจริงใจนะคะ
อืม
FC ก็มองเห็นปู่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ตลอด
เออ
FC ก็ให้กำลังใจเจ้าอย่าเขินกล้องหลายแหมเจ้าเขินกล้องแล้วเดะนี้
เขินก็เขินแน่ตัว
เนาะ
มันบ่คือเต้นเลย
ไปครูหมอลำอยู่ได้
เฮ้ย
<laughs> มาแต่ครูหมอลำอยู่
รถแห่อยู่บ้านน้องคู่อยู่แต่ว่า
บ่ได้เต้น
กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจอบกัน
รถแห่ วันนี้รถแห่เจี๊ยบเตือน
รถแห่เจ๊เตือนค่ะ กับเฮียอ้วนนะ
อือฮึ
เจ๊เตือนดาวติ๊กตอกสุดยอด เครื่องเสียงส่งบ่ล่ะ
อ้ายบ่ได้ยินบ่ปุ่นตุ้ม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 
เขาเปิดหรือยังพ่อใหญ่เอก
โอ้ยเขาเต้นโดน
เขาเต้นตั้งแต่บ่าย
ก็
แล้ว
โมง
เต้นโดนแล้ว เธอไม่ได้ยินเหรอ
เต้นแต่บ่ายหนึ่งชั่วโมงหนึ่งหรอสิ
แต่เขาเต้นเต้นอยู่กับที่นะ
เขาเต้นอยู่กับที่เต้นอยู่ห้องใหม่อยู่วัด
ในวัด อืม
เขาบ่ได้แห่อ้อมบ้าน
มันฮ้อนเขาบ่แห่
อืม
เอออยู่วัดมันมีห่มใหม่ไง
โอ้
มีห่มตะแบงห่มย่างอยู่หั่น
อืม
แสดงว่าพ่อใหญ่
เต้นอยู่ในเดิน
ไปมาแล้วตะกี้
จะไปจอบมาแล้วแมันบอก
บ่ได้บ่ได้ไป
แมนอยู่
แต่แม่หาเจ้าเจ้าไปใส่เห็นรถแห่เลยเจ้ากีไปก่อนเลยเด้เด้
แม่แม่ เขาเอิ้นอยู่บ่ไปมัน
ผู้ใดผู้ใดเอ่ยลูกคุณสาว
คนละหมู่
พอเลยโบกอ่ะ
เอากับผมนะครับ ปูกับอวยพรให้ลูกหลานและก็ FC ทุกท่านนะครับ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะครับผมเนาะ
เรียบร้อย โอ้นี่ ท่อน้ำรุด
สงกรานต์นี้
บ่ได้คุบกบบ่ได้คุบกบเลยคุบท่อน้ำมันน้ำมัน
โอ้โห
ผมจะโทษนะนี่ค่ะปูนะคะปูมารดน้ำส่งน้ำผ่านนะคะ
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับโรคภัยก็จะไม่มีนะครับแรงเงร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสงกรานต์นะครับผมกับวันนี้เป็น
ไป ได้กี่โมง สาวมาอยู่
อีกหนึ่งวันที่สิบสี่
พวกเข้า คนอยู่กำลังบาน
นะครับ
ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ขอให้
FC
เจ้ากาดปลอดภัยกันทุกท่านนะครับผมนะ
ทุกคนให้กำลังใจเคารพธงค่ะ
เมาไหมครับนะครับผมนะย้ำกันตลอดครับผม
ค่ะขอกันไม่พิจารณา
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้ากับสวัสดีครับผม
ก่อนสวัสดีค่ะ.